เอาไหมอย่าเฝ้าอหย่างเกาะมะนาว น้ำผึ้งโซดา
โซดา
และ บักกะทกโลก
เสาวรสโซดา
โซดาปะทูขึ้นมาหลายสั้นย้ำเขามาสั่งเขาอีสั่งเป็นตี น้ำท่านรองมันสิบอก
ค่ะ
อ่ะทุกคนค่ะ เวลามาสั่งน้ำบอกว่าน้ำท่านรอง เป็นสูตรแก้งึมงึบงับงับ <laughs> อุ้ยวันนี้เราเราได้มาเจอพ่อค้าที่แซ่บที่สุด อุ้ยหน้าแซบหรือว่า หรือว่าดากแซบหรือว่าอังใดแซบคะหรือว่าทั้งหน้าแซบหรือว่า
โอ้แซ่บทุกอย่าง
อืมคักหลายอ๋อป้าดบอกตั้งโดนแล้วบ่ขึ้น <laughs> เอาไหมสวัสดีครับพี่น้อง <laughs> ขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่รายการสู่ สติง and say hi to all my friends from around the world วันนี้มีเอ่อทั้งเมนู ตำ หอยโขลงนะคะ แล้วก็ ข้าวปุ้นบีบเหมือนเดิมค่ะ ที่ร้านอ่าพ่อค้าที่แบบแซ่บที่สุดนะคะ แซ่บที่สุดทั้งหน้าทั้งหลังทั้งดากทั้ง <laughs> แซ่บบ่แซ่บก็มาเมืองเอา <laughs> ตำหอยโข่งบอกก่อนด้วยค่ะว่า คือถ้าถ้าจองอ่ะ ถ้าไม่จองอ่ะ มันจะไม่ได้ไง มันมีจำนวนจำกัดในแต่ละวันน่ะ อืม แล้วก็ อ่า ถ้าสมมุติว่าผู้ใดสิเอาตามดวงก็คือวาสนาดีก็จังได้กินค่ะ อืม น้ำบักกะทกลกอืม
ข้างล่างเป็นน้ำมะนาว น้ำผึ้งโซดาแล้วก็
มะนาว มะนาวน้ำผึ้งโซดา
แล้วก็เสาวรสแล้วก็โซดาค่ะ
ค่ะ มากินตำบักหุ่ง <laughs> เอาไหมอย่าเฝ้าอหย่างเกาะ มะนาว น้ำผึ้งโซดา
โซดา
และ บักกะทกโลก
เสาวรสโซดา
โซดาปะทูขึ้นมาหลายสั้นย้ำเขามาสั่งเขาอีสั่งเป็นตี น้ำท่านรองมันสิบอก
ค่ะ
อ่ะทุกคนค่ะ เวลามาสั่งน้ำบอกว่าน้ำท่านรอง เป็นสูตรแก้งึมงึบงับงับ <laughs> อืม มากินกันเลยค่ะ ยั่ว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  ลืมไปว่ามันนี่วันพฤหัสเนาะเลยเป็นสีวันวัน วันพฤหัสนะคะ มันมีตลาดนัดไงอยู่ภูกระดึงอ่ะ อืม เรื่องของรสชาติการตำอ่ะไม่ต้องพูดถึง แซ่บอยู่แล้ว พ่อค้าเขาเป็นคนตำแซ่บค่ะทุกคน <laughs> วูดดี้ พ่อค้าเขาเป็นคนตำแซ่บค่ะ <laughs> ทำรายการกินยังไงให้ยั่ว <laughs> เขาเป็นคนตำแซ่บค่ะทุกคน อืม หอยมันก็หายากไง บางวันก็ตัวใหญ่บางวันก็ตัวเล็กเธอ มันนี่ก็ได้หอยตัวน้อยเถอะเธอ
อ่าแม่ถ้าเอาถ้าเอาไซส์ใหญ่มาแล้วถ้าขอไซส์จ๋าแล้วผมส่งน้อยๆนะ
โอ้เออ
เพราะว่าเราเราก็ขายในราคาที่ที่นะ
อืมอืมอืมถ้าเป็นถ้าเป็นตัวใหญ่แบบบางทีข้างในก็ไม่ได้ใหญ่ตามเนาะ
แมนครับบางอันก็ถือว่าอ้วนอยู่นะ
อืมอืมอืม เออเออเออ
อะไรผม
มีเหตุผล
บอกพี่อ้อนกับใส่ถุงแค่นี้
แม่นอยู่ดอกบางอันอะ ถ้าเป็นตัวใหญ่ มันก็จะ ตัวข้างในอ่ะ เนื้อข้างในมันอากาศจะไม่ได้ใหญ่ตามนะเฮ้อ แล้วก็ราคาก็ค่อนข้างแพงอืม นะเบิ้ง
แดงมาให้นะ ครับ
อืม อืม รสชาติไม่ต้องพูดถึงค่ะ แซ่บอยู่แล้ว ไม่เคยผิดหวัง ร้านนี้ เขาขายวันละร้อยสองร้อยครก
ลา
สาธุได้ไหมเนาะ
ลาถูก
แน่นทุกวันนะลูกค้าโดยเฉพาะช่วงเที่ยง ต้องจอง เขามีเพจร้านเป็นของตัวเองแล้วนะ ร้านนี้น่ะถ้าแบบใครจะจองตำอ่ะ เพราะว่าตอนเที่ยงอ่ะจะไม่ค่อยมีแบบไม่ค่อยมีหม่องนางไงเข้าใจบ่ เพจนี้ยังกวุฒิ
ตำหน้าทกส
ตำหน้าธกส พิมพ์เข้าไปเลย ตำหน้าธกส แล้วก็ ถ้าจะแบบว่า จองตำนั่นตำนี่ แล้วก็จะมานั่งมากิน แล้วว่ากันไปค่ะ เขาตำแซ่บอ่ะมันก็จะเป็นแบบว่า เราเข้าใจไหมน้ำอ่ะมันก็จะแบบ มันฉ่ำเลือดๆ วันนี้มีหนวดหมึกไหม
จ้า
มีหนวดหมึกไหม
หนวด แม่มีไม่ไม่มีหนวดหมึกอะมีแค่สองหนวดเอง
เอาตำใส่อันกับมันกุ้งก็ได้
เอาหนวดหมึกเนาะกับกุ้ง
หนวดหมึกนะสุกแต่ว่ากุ้งนะ
ดิบ
จ้ะเป็นกุ้งสดจะเอามาไลฟ์ อืม อืม สดน้ำของฉ่ำ อร่อย คุณแม่บีบข้าวปุ้นให้ลูกสาวอีกหนึ่งนะคะลูกสาวจะมาไลฟ์นะคะ ไปก่อนพี่น้องค่ะขออนุญาตไปตอนนี้ไลฟ์สด ขี่ข้าวปุ้นมาเองกินทีมันต้องเป็นโล <laughs> อืม ฝากกันมาคลิปหน้าด้วยค่ะ ที่มีรับไปก่อน สวัสดีค่ะ อืมสวัสดีค่ะ มาเด้อค่ะตำบักหุ่ง ตั้งใจมากินตำบักหุ่งค่ะ อยู่ดีสบายอยู่เนาะ ค่ะกินหอดอยู่เด้อ <laughs> ค่ะ